มาเนอ มาเนอ ยืนเด้อบัดแล้วบ่โมนโมเด้อโมเด้อบ่ตอนนี้โบนักก็ขึ้นช่างแล้ว เรียบร้อยแล้วถ้าท่านจะแห่จะประสุม จะสงจะแห่หน้าก็ขอเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ เชิญเชิญ ครับ ครับครับ วันนี้เจ้านาค ได้บทได้ช้างขี่ ตั้งแต่วันนี้ จะลายลักไป เอาจะโยงไอ้เต้า เจ้านาคเอ้ยเจ้าวันนี้ บทแล้วได้ช้างขี่ ขี่ไปวัดไกล วันนี้พ่อนาค
นุ่นเอ้ยใจนุ่นก็นุ่นเอ้ยเนียงนนนุ่นเอ้ยใจนุ่นก็นุ่นเอ้ยว่าเนียงนุ่นแม่เนียงปำปอนโอ้ยนุ่นจำทน นายนายเอ้ยนายนายเอ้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 ยจำบ่ดำเอ้ยก็เนียงเอ้ยก็เลิกเรียงจำบ่เอ้ยเอ้ยก็เนียงเอ้ยก็เลิก รอย เปิมบ้านได้เน่ วันเนียงเอ้ย
ก็
ก็บงบ้าน
แห่นาคนะคะแห่นาคกันวันนี้เราก็
เนี่ย โอ้ย
จะแห่รอบหมู่บ้านแล้วก็จะเข้าวัดนะคะระยะทางก็ไม่ไกลค่ะประมาณ2 กิโล
บาง
ประมาณนั้น
ใจยัว ว่าว่าโอ้ยตักก็แต่ยัว เอาเอ้ยบางทีโมสู้นอนผมเรียกก้อย เปิดใจนี่ยังรวมยัว ว่าว่าโอ้ยบองสู้รับรอง เปิดใจนี่ยังรวมยัว ว่าว่าโอ้ยบองสู้รับรอง เปิดใจเนียงคนให้อยู่บอง เปิดใจเนียงคนให้อยู่บองโอมเพราะว่าบองเอ้ยยิ่งสำเนียงนะใจ เพราะว่าว่าเอ้ยสำเนียงนะใจ โดยกระเม็ด สำดังวันยังเอ้ยเนียงก็โดยบ้า มุนนังยกนี่มือลาเด้อเนียงเด้อทำไมตักเคยแต่รูปรอไม่ใช่แต่ยัวนะ នាងយកពីបងហៅគេហៅហងបើសិនតែនាងយូបងបងហៅថាពីកណា ណក្រមុំបងបងហៅថាពីកណានាងមិនទៅអុយអាប្របងក៏មិនថា នាងមិនទៅអុយអាប្របងក៏មិនថាបង ពេលមិនអុយខ្មាត់នៅប្រពន្ធខ្មាត់នៅត្រង់ប្រណា មករេចង្ការលក់ដាក់កាន់ស្លាអូយនៅកូនមេអេไม่ដេញខមាដេញចុះទៅ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ดูท้องฟ้า นี่เรามาดักรออยู่ด้านหน้าทางนี้นะคะ เพราะว่าขบวนแห่นาค ก็ รอบหมู่บ้าน <laughs> ขบวนแห่นาคนะคะ ก็จะรอบหมู่บ้านนะคะ แล้วก็จะมาไหว้ตรงศาลตายายตรงนี้ แล้วก็จะเข้าวัดนะคะ วัดเราก็เลย มาดักรออยู่นี่แล้วกันนะคะ เราไม่ได้ไปเดินด้วย เนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนแล้วถัดไปก็จะเป็นวัดนะคะ ก็บวชอยู่ที่นี่แหละค่ะ วัดนะคะ วัดบ้านสามโคนะคะ บ้านสามโค อันนี้จะเป็น เมื่อกี้ก็คือขบวนอะรอบหมู่บ้านข้างในนู่นไปแล้วนะคะ หมู่บ้านนี้ไม่ใหญ่นะคะ หมู่บ้านนี้ไม่ใหญ่ ก็รวมๆรอบหมู่บ้านก็น่าจะประมาณ2 กิโลอะค่ะ2 กิโลนะคะ แล้วก็เลยรอบมาออกเส้นนี้เพื่อที่จะมาไหว้ศาลตายายนะคะศาลตายายของหมู่บ้าน นี่ก็ เอา ประมาณนี้ค่ะ ขบวนก็มีช้างนะคะนำหน้าด้วยช้าง2 เชือกนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้นะคะ อยากสอบถามกันได้นะคะ ว่าจะเอาช้างไปแห่นะคะ มีงานบวชหรือจะเป็น งานบุญอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ความศรัทธานะคะ ของแต่ละคนบางคนก็คืออยากได้อะเนาะอยากได้เพราะว่า ช้างนะคะ เป็นสัตว์ใหญ่ที่คู่บ้านคู่เมืองเรามานานเนาะ มันก็ตามความเชื่อแล้วแต่นะคะ อันนี้เราไม่ได้บังคับกันนะคะ เกิดถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะได้ช้างนะคะ ไปแห่ นะคะ ไปร่วมในขบวนแห่นะคะ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ ทางเพจเอี๋ยวลั่นทุ่งก็ได้นะคะ เพจสาวเอก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะประสานงานให้นะคะ กับ ช้างนะคะ ช้าง ก็ช้างนี่ก็จะเป็น พลายทองคำนะคะ แล้วก็จักรีนะคะจักรี อยู่ กับโพนะคะ อยู่กับโพ ขบวนก็เคลื่อนมาเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ ด้านหลังก็จะเป็น รถไถ ลากกับเทรลเลอร์นะคะแล้วก็ใส่เครื่องเสียงนะคะก็นี่ค่ะบรรยากาศทุ่งนา โอ้ เดี๋ยวรอดูขบวนมาใกล้ๆนะคะ FC เดี๋ยวเรารอดูขบวนมา แล้วก็เจอใครเนี่ยนักเรียนออกมาทำไม <laughs> ลูกชายอะ
ขอบคุณครับ
รู้ช้างกำลังมาช้าง
ของหนูเหรอ
จ๋า
มอไซค์นะ
หนูว่ามาแหละหนูมารออยู่นี่ หนูเกลียดไปเดินอ้อมด้วย
พูดแม่ได้ไปที่ไหนอยู่ตรงนี้เอง
<laughs>
แต่ยินมาเลยเดินมานี่เลยไง
มาแล้วค่ะเดี๋ยวก็ นี่ค่ะตอนนี้ก็
เคยมาใส่กี้ตัวนึง โทรศัพท์เสียกันกี่ไง
เดี๋ยวนี้เราก็จะนาคนะคะก็จะลง ไหว้ศาลตายายตรงนี้แล้วก็จะเข้าวัดกันเลยนะคะ ประมาณนั้น นี่ค่ะก็เป็นศาลตายาย ประจำหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะก็ อย่างที่บอกนะคะ ก็อย่างที่ว่ากันนะคะแล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละคนนะนี่เราก็บังคับกันไม่ได้เนาะบางคนก็อาจจะไม่เชื่อนะคะบางคนก็เชื่อนะคะเป็น เขาเรียกอะไรประเพณีนะคะมานานนะคะจาก คนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณเนาะก็แบบเชื่อเรื่องช้างนะคะแล้วก็เกี่ยวกับของดีช้างก็มีนะคะเป็นงาไม่ว่าจะเป็นงาจะเป็น หางนะคะจะเป็นหางดอกนะคะ ดอกก็นะคะรกช้างเนี่ยค่ะก็มีหลายอย่างนะคะแล้วแต่ความเชื่อกันเลย ก็ประมาณนั้นเลยอันนี้เราก็นี่ค่ะเดี๋ยวขบวนก็มาเรื่อยๆค่ะขบวนมาเรื่อยๆก็กำลังถึงมาขอไหว้นะคะ ให้นาคลงไหว้นะคะศาลตายายนะคะที่บ้าน ประจำหมู่บ้านนะคะศาลตายายประจำหมู่บ้าน ก็เหมือนเป็นเจ้าที่เจ้าทางอะค่ะประจำหมู่บ้าน ประมาณนั้น ไปทางไหนวัดอยู่นี่ วัดอยู่ทางนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเข้าในวัดกันนะคะตอนนี้ อันนี้ก็ผ่านโรงเรียนมาก่อนนะคะผ่านโรงเรียน <laughs> เด็กนักเรียนก็ออกมาดูเนาะกับคุณครู ขบวนแห่นะคะ ใกล้จะถึงวัดแล้วค่ะ FC อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะด้านหน้าประตูวัดเราจะเข้าทางด้านหน้านะคะเมื่อกี้เป็นด้านข้างนะคะ เอา <laughs>